สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสามนอยในงวดของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้มาแบ่งปันชุดสรุปนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกัน วันนี้ลงให้สูตรเดียวนะคะ เป็นชุดสรุปเลยนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้ก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ ท่านใดที่มีโชคลาภนะคะ ก็มาในตัวเน้นแล้วก็ตัววิ่งตัวรูดนะคะ เมื่อวานของวันนี้ก็ขอให้ปังๆอีกนะคะ พี่ๆก่อนไปรับชมนะคะแอดฝากคำเตือนแนวทางนะคะ ตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาตามเลยนะคะ พี่ๆของวันนี้นะคะน้องแอดให้เด่นไปที่ห้านะคะแล้วก็สอง แล้วก็หนึ่งนะคะพี่ๆวันนี้ให้ห้า สอง หนึ่งนะคะ วิ่งรูดที่ห้านะคะพี่ๆท่านใดชอบตามนี้ได้เลยเนาะ วันนี้ขอให้ ตัวเลขที่น้องแอดให้ไปนะคะ มาเน้นๆมาในตัวเจาะนะคะพี่ๆชุดเน้นนะคะพี่ๆตามนี้เนาะ ท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ชุดเน้นนะคะ วันนี้เน้นไปที่ห้า สอง ห้า หนึ่ง สอง หนึ่งนะคะสอง หนึ่งเมื่อวานนี้ออกไปแล้ว แต่วันนี้ก็ไม่แน่นะคะพี่เพราะว่าฮานอยเขาชอบออกตัวเดิมนะคะ เราก็ห้า แปดนะคะ แต่วันนี้นะคะ ถ้าท่านใดที่ชื่นชอบศูนย์นะคะ ไม่แน่อาจจะมีมาให้เห็นนะคะพี่เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เขาชอบมีศูนย์นะคะ แต่น้องแอดไม่ได้เจาะเน้นให้นะคะ ก็เดี๋ยวให้อยู่ในชุดกันก็แล้วกันนะคะสำหรับศูนย์ ก็เน้นไปที่ห้าศูนย์นะคะ แล้วก็ สองศูนย์นะคะพี่ๆสำหรับท่านใดชอบหลักศูนย์นะคะ สามตัวในวันนี้น้องแอดให้ไปนะคะ ก็จะเป็นหนึ่ง ห้า สอง เม็ดเดียวนะคะพี่ๆก็ขอให้ มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่รอหวยลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยวคืนนี้น้องแอดลงให้นะคะแล้วก็มีรัฐบาลไทยด้วยนะคะ ก็ฝาก เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ลงแนวทางช้าต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีเฮงๆปังๆ ส่วนท่านใดนะคะสนใจนะคะ อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ็น นะคะ เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ เพราะว่าบางทีน้องแอดลงหน้าช่องช้านะคะ แต่ในกลุ่มก็จะลงให้ ก่อนนะคะพี่ๆเนาะสำหรับท่านใดสนใจก็เพิ่มเพื่อนมาได้นะคะ หรือว่าท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เข้านะคะ ก็ทักแอดมาได้นะคะพี่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีค่ะ